ประวัติความเป็นมา สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สภาความมั่นคงแห่งชาติได้มีมติให้กองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติกองบัญชาการทหารสูงสุดจัดตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งที่ห้าขึ้นที่บ้านโคกหนองประซิวตำบลนาแซงอำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ใช้ชื่อว่าสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง กรปกลางเริ่มทดลองส่งกระจายเสียงเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และได้เปิดการส่งกระจายเสียงอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยมีพลเอกสายหยุดเกิดผลผู้บัญชาการทหารสูงสุดในขณะนั้นเป็นประธานในพิธี ต่อมาในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้มีการเปลี่ยนนามหน่วยเป็นสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาพิเศษหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กองบัญชาการทหารสูงสุดได้แปรสภาพเป็นกองบัญชาการกองทัพไทย จึงทำให้สำนักงานพัฒนาพิเศษเปลี่ยนชื่อเป็นสำนักงานพัฒนาภาคห้า สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง จึงเป็นหน่วยขึ้นตรงกับสำนักงานพัฒนาภาค ห้า เป็นต้นมา และปัจจุบันสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหนึ่งสี่ หมู่ที่ หนึ่ง บ้านนาแค ตำบลนาแซง อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ บนพื้นที่ สามร้อยแปดสิบเก้า ไร่ สี่สิบ ตารางวา ซึ่งที่ผ่านมานับตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มีหัวหน้าสถานีรวมทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน และลำดับที่ สิบแปด นาวาเอกปฐมทัศน์ปรีชาฤทธิรงค์เป็นหัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง ตั้งแต่เดือนตุลาคม ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบัน ภารกิจมีหน้าที่ส่งกระจายเสียง เผยแพร่ข่าวสาร วิชาการต่างๆที่เกี่ยวกับอาชีพและความเป็นอยู่ของราษฎร เสนอบทความ สารคดี และให้ความรู้ความบันเทิง เป็นสื่อกลางระหว่างประชาชนกับรัฐบาล ตลอดจนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์ และการปฏิบัติการจิตวิทยาในพื้นที่รับผิดชอบ รวมทั้งสนับสนุนการประชาสัมพันธ์และการปฏิบัติการจิตวิทยาให้กับสำนักงานพัฒนาภาค ห้า และหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในพื้นที่ สิบ จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอีกด้วย การส่งกระจายเสียง สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง มีขอบเขตการส่งกระจายเสียงครอบคลุมพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ บางส่วนของจังหวัดพิจิตร จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดขอนแก่น จังหวัดชัยภูมิ และจังหวัดเลย ทำการส่งกระจายเสียง สาม ระบบหลักๆ ดังนี้ หนึ่ง ระบบ เอ เอ็ม ความถี่ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ กำลังส่ง สิบ กิโลวัตต์ สามารถส่งกระจายเสียงได้ในรัศมีประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ออกอากาศตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สอง ระบบ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า เมกะเฮิรตซ์ กำลังส่ง ห้า กิโลวัตต์ สามารถส่งกระจายเสียงได้ในรัศมี ห้าสิบ กิโลเมตร ออกอากาศตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา สาม ระบบวิทยุออนไลน์บนเว็บไซต์ของหน่วย อาร์ บี เอส เก้าสองหนึ่ง ดอท อาร์ ที เอ อาร์ เอฟ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอส ออกอากาศเช่นเดียวกับระบบ เอ เอ็ม เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ นอกจากนี้หน่วยยังได้มีการพัฒนาขีดความสามารถในการส่งกระจายเสียงของหน่วยให้มีความทันสมัย โดยการนำสื่อเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาดำเนินการเกี่ยวกับงานด้านประชาสัมพันธ์ของหน่วยให้มีความหลากหลายในทุกๆช่องทางดังนี้ หนึ่ง Facebook ของหน่วย โดยการผลิตรายการออกอากาศควบคู่ไปกับการออกอากาศระบบ เอ เอ็ม เก้า ร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ ซึ่งมีการถ่ายทอดสดในการจัดรายการเพื่อให้ผู้ฟังได้รับฟังและชมบรรยากาศในการจัดรายการของสถานีได้มากขึ้น มีการพูดคุยตอบโต้ และเป็นการขยายพื้นที่และฐานผู้ฟังในการรับฟังรายการของสถานีได้มากขึ้น สอง YouTube ของหน่วย สาม Twitter ของหน่วย สี่ Instagram ของหน่วย ห้า TikTok ของหน่วย หก ไลน์ ของหน่วย เพื่อให้ประชาชนกลุ่มผู้ติดตามในกลุ่ม ไลน์ ต่างๆ ที่หน่วยได้จัดทำขึ้น ได้รับทราบถึงผลงานข่าวสารที่ถูกต้อง ชัดเจนการจัดหน่วย สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง เป็นหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มีการจัดหน่วยแบ่งเป็น สี่ ส่วนดังนี้ หนึ่ง ส่วนบังคับบัญชา สอง แผนกธุรการและส่งกำลังบำรุง สาม แผนกรายการและข่าว สี่ แผนกเทคนิค สถานภาพกำลังพล นายทหารชั้นสัญญาบัตร อัตราเต็ม ยี่สิบเอ็ด นาย บรรจุจริง สิบแปด นาย ไปช่วยราชการ หก นาย มาช่วยราชการ หนึ่ง นาย รวมปฏิบัติงานจริงในหน่วย สิบสาม นาย นายทหารประทวน อัตราเต็ม สามสิบห้า นาย บรรจุจริง ยี่สิบห้า นาย ไปช่วยราชการ สอง นาย มาช่วยราชการ สอง นาย รวมปฏิบัติงานจริง ยี่สิบห้า นาย นายทหารชำนาญงาน สี่ นาย ลูกจ้างประจำ อัตราเต็ม หนึ่ง นาย บรรจุจริง หนึ่ง นาย ปฏิบัติงานจริงในหน่วย รวมทั้งสิ้น อัตราเต็ม ห้าสิบเจ็ด นาย บรรจุจริง สี่สิบสี่ นาย ปฏิบัติงานจริงทั้งสิ้น สามสิบเก้า นาย คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ สถานภาพยานพาหนะ รถยนต์บรรทุกขนาดเล็กจำนวน ห้า คัน รถยนต์บรรทุกน้ำจำนวน หนึ่ง คัน ไม่สามารถใช้งานได้ รถลาดน้ำอเนกประสงค์จำนวน หนึ่ง คัน รถจักรยานยนต์จำนวน สอง คัน รวมยานพาหนะของหน่วยจำนวนทั้งสิ้น เก้า คัน สามารถใช้งานได้จำนวน แปด คัน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดแปดแปด สถานภาพเครื่องมือสื่อสารและเครื่องส่งกระจายเสียง เครื่องรับวิทยุจำนวน สาม เครื่อง วิทยุตั้งประจำที่จำนวน สาม เครื่อง วิทยุติดตั้งรถยนต์จำนวน สาม เครื่อง วิทยุมือถือจำนวน แปด เครื่อง ส่งซ่อม สอง เครื่อง รวมทั้งสิ้น สิบเจ็ด เครื่อง สามารถใช้งานได้จำนวน สิบห้า เครื่อง คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดสองสี่ เครื่องส่งระบบ เอ เอ็ม กำลังส่งขนาด สิบ กิโลวัตต์ จำนวน หนึ่ง เครื่อง เครื่องส่งระบบ เอฟ เอ็ม ขนาดกำลังส่ง ห้า กิโลวัตต์ จำนวน หนึ่ง เครื่อง สถานภาพที่ดินที่อยู่ในความครอบครองดูแลใช้ประโยชน์ วสเก้าสองหนึ่ง สนพห้า นทพ ได้รับการอนุญาตให้ใช้พื้นที่สาธารณประโยชน์ป่าโคกหนองปลาซิว ตามเอกสารคำสั่งของศาลจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ หนึ่งสามศูนย์ห้าทับสองห้าสองสอง เนื้อที่ สามร้อยแปดสิบเก้า ไร่ สี่สิบ ตารางวา เพื่อจัดตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงอย่างถูกต้อง โดยอาศัยอำนาจตามคำสั่งกระทรวงมหาดไทยที่ สามหกศูนย์ทับสองห้าหนึ่งห้า ลงวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า เพื่อดำเนินการตามวัตถุประสงค์ดังกล่าว โดยมีอาณาเขตติดต่อกับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าทางด้านทิศเหนือ และติดกับกองร้อยบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนเพชรบูรณ์ทางทิศใต้ ติดกับถนนทางหลวงหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ด้านทิศตะวันตก และติดกับพื้นที่ทางการเกษตรของชาวบ้านในพื้นที่ทางด้านทิศตะวันออก ผลการปฏิบัติงานที่สำคัญของหน่วยในห้วงที่ผ่านมาตามประเด็นยุทธศาสตร์นทพดังนี้ ประเด็นยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง ดำเนินกิจกรรมจิตอาสาภัยพิบัติช่วยเหลือประชาชน โดยหัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง นำกำลังพลจิตอาสาของหน่วย รวมทั้งจิตอาสาในพื้นที่ ร่วมอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ได้รับบริการฉีดวัคซีน ร่วมกับบุคลากรทางการแพทย์ รวมทั้งฉายวีดิทัศน์ พระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในห้วงเทศกาลโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งสัมภาษณ์ประชาชนผู้มารับวัคซีน ณ จุดให้บริการฉีดวัคซีน อาคารธรรมโมปทีโป โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชลมเก่า อำเภอลมเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ดำเนินกิจกรรมน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม โดยจัดตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐาน พระบรมฉายาลักษณ์พร้อมเครื่องสักการะ กระทำพิธีวางพวงมาลาพร้อมกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ณ บริเวณหน้าบกวสเก้าสองหนึ่ง สนพห้า นทพ จัดกิจกรรมวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราช เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน โดยจัดตั้งโต๊ะหมู่เครื่องราชสักการะพระบรมสาธิสลักษณ์พร้อมกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ พิธีวางพวงมาลา และกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาที่ตั้งหน่วย จัดงานบวงสรวงสักการะพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระบิดาแห่งกองทัพเรือ เนื่องในวันกองทัพเรือ ยี่สิบ พฤศจิกายนของทุกปี โดยมีกำลังพลของหน่วยเข้าร่วมพิธีดังกล่าว ณ บริเวณหน้าอาคารกองบังคับการสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง ตำบลนาแซง อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วย จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และปรับปรุงภูมิทัศน์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ บริเวณบ้านพัก และร่วมกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ทำความสะอาดพื้นที่สาธารณประโยชน์ โดยมีนายเสกสรรกลิ่นภูล นายอำเภอหล่มเก่าเป็นประธาน ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ จัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ โดยจัดตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์พร้อมเครื่องสักการะ กระทำพิธีวางพานพุ่ม และกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ การบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ดำเนินการพัฒนาทำความสะอาด ณ พื้นที่ตั้งหน่วย อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ประเด็นยุทธศาสตร์ที่สอง ดำเนินการประชาสัมพันธ์ผลการปฏิบัติงานของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและหน่วยขึ้นตรงตลอดจนภารกิจผลงานต่างๆของรัฐบาลที่ดำเนินการพัฒนาช่วยเหลือประชาชนในด้านต่างๆ เพื่อสร้างความรับรู้ความเข้าใจอันดีที่ถูกต้องให้กับประชาชนในทุกๆช่องทาง อาทิ วิทยุกระจายเสียง วิทยุออนไลน์ เว็บไซต์ Facebook Twitter Instagram แอปพลิเคชัน ไลน์ และ TikTok จัดชุดประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่เป็นแม่ข่ายให้กับวสนทพทั้ง หก สถานีถ่ายทอดสัญญาณเสียงเนื่องในงานกฐินสามัคคีหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาณวัดทุ่งเศรษฐีอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีจัดชุดประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่เป็นแม่ข่ายให้กับวสนทพทั้ง หก สถานีถ่ายทอดเสียงพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมผู้นำเยาวชนเพื่อสันติภาพกองบัญชาการกองทัพไทยตำบลหมูศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาจัดชุดประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่สนับสนุนการปฏิบัติงานนปคห้าหนึ่งโครงการส่งเสริมอาชีพกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองผู้ไทยสายนาดงตำบลโคกกกอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญจัดชุดประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่สนับสนุนการปฏิบัติงานนปคห้าสองโครงการส่งเสริมกลุ่มอาชีพเลี้ยงไหมตำบลบึงเจริญอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์จัดชุดประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่สนับสนุนการปฏิบัติงานนปคห้าสามโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อแก้ปัญหาให้ประชาชนตำบลตะเคียนรามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษจัดชุดประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่สนับสนุนการปฏิบัติงานนปคห้าสี่สนับสนุนรถเกี่ยวข้าวแรงงานจากกำลังพลและสีข้าวให้กับเกษตรกรฟรีณโรงสีข้าวนปคห้าสี่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์จัดชุดประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่สนับสนุนการปฏิบัติงานนปคห้าหกซึ่งให้การสนับสนุนเครื่องจักรกลในการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ของในหลวงรเก้าประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลอำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีโครงการจัดการประกวดแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นโดยการบันทึกเทปแทนการร้องสดเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยังไม่คลี่คลายจึงทำให้หน่วยไม่สามารถดำเนินการจัดโครงการในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษได้หน่วยจึงปรับเปลี่ยนรูปแบบการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งภายใต้โครงการประกวดการแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นโดยให้ผู้สมัครที่มีภูมิลำเนาในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษดำเนินการส่งคลิปบันทึกการร้องเพลงแทนการร้องสดส่งมายังหน่วยเพื่อให้คณะกรรมการตัดสินการประกวดและถ่ายทอดสดผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ของหน่วยให้ผู้เข้าแข่งขันได้รับชมไปพร้อมๆกันซึ่งผลการแข่งขันมีดังนี้ โครงการจัดการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งขวัญใจนทพโดยการบันทึกเทปแทนการร้องสดเดิมโครงการนี้กำหนดจัดขึ้นพร้อมกับงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีแต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยังไม่คลี่คลายจึงทำให้หน่วยไม่สามารถดำเนินการจัดโครงการในพื้นที่ได้หน่วยจึงปรับปรุงรูปแบบการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งขวัญใจนทพโดยให้ผู้สมัครที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ดำเนินการส่งคลิปบันทึกการร้องเพลงแทนการร้องสดส่งมายังหน่วยเพื่อให้คณะกรรมการตัดสินการประกวดและถ่ายทอดสดผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ของหน่วยให้ผู้เข้าแข่งขันได้รับชมไปพร้อมๆกันซึ่งผลการประกวดมีดังนี้ โครงการรณรงค์ประชาสัมพันธ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ดำเนินการจัดชุดประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ของหน่วยเข้าดำเนินการประชาสัมพันธ์เชิงรุกในการสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนในเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า การรับวัคซีนป้องกันและให้ความรู้ด้านต่างๆรวมทั้งการประชาสัมพันธ์ผลการปฏิบัติงานการพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนารัฐบาลและกองทัพเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบถึงบทบาทหน้าที่ภารกิจต่างๆซึ่งเป็นการสร้างความเชื่อมั่นศรัทธาและเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับหน่วยเหนือสถานีวิทยุ เก้าสองหนึ่ง ร่วมกับนายบุญช่วยทองเถาผู้ประสานงานเยาวชนจิตอาสาจัดโครงการพัฒนาบุคลิกภาพและศิลปะการพูดเพื่อเป็นนักจัดรายการวิทยุเบื้องต้นณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ชุมชนคนสามวัยบ้านปลาฝาตำบลหินฮาวอำเภอลมเก่าพร้อมทั้งศึกษาดูงานและฝึกการใช้อุปกรณ์ในการจัดรายการวิทยุณสถานีวิทยุ เก้าสองหนึ่ง ตำบลนาแซงอำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ดำเนินการมอบน้ำดื่มให้ผู้ประสบอุทกภัยโดยมีนายเสกสรรกลิ่นภูลนายอำเภอหล่มเก่าเป็นผู้รับมอบพร้อมทั้งได้สนับสนุนรถบรรทุกน้ำเจ้าหน้าที่ล้างถนนทำความสะอาดจัดระเบียบบ้านเรือนให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยร่วมกับจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ และหน่วยงานในพื้นที่ณบ้านตาดกลอยเหนือหมู่ที่สามตำบลตาดกลอยอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ดำเนินการสนับสนุนรถน้ำและกำลังพลบูรณาการทำความสะอาดฟื้นฟูหลังน้ำลดร่วมกับอบต.สักหลงและกรมทางหลวงชนบทณบริเวณโรงเรียนบ้านดอนสว่างและโรงเรียนบ้านหนองบัวตำบลสักหลงอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ประเด็นยุทธศาสตร์ที่สามเชื่อมสัญญาณการถ่ายทอดเสียงแถลงสถานการณ์ของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นประจำทุกวันจากศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อออกอากาศเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข่าวสารให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนมีการดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยให้กำลังพลของหน่วยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดและต่อเนื่องทั้งในด้านบุคคลภายนอกที่มาติดต่อราชการและสถานที่ทำงานทั้งนี้กำลังพลของสถานีวิทยุ เก้าสองหนึ่ง ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วจำนวน สามสิบเก้า นายครบทั้งสองเข็มจัดกำลังพลจิตอาสาอำนวยความสะดวกประชาชนที่มารับวัคซีนโดยให้บริการจัดลำดับการเข้าแถวการเว้นระยะการจัดลำดับที่นั่งช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินได้โดยการเข็นรถวีลแชร์และอำนวยความสะดวกด้านการจราจรณจุดให้บริการฉีดวัคซีนอาคารธรรมโมปทีโปโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชลมเก่าอำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ดำเนินการมอบผ้าห่มกันหนาว ยาและเวชภัณฑ์หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยเพื่อบรรเทาความหนาวให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยหนาวและการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ตำบลศิลาและตำบลตาดกลอยอำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ดำเนินการมอบยาและเวชภัณฑ์น้ำดื่มพร้อมอาหารแห้งให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลตาดกลอยอำเภอลมเก่าเพื่อช่วยเหลือผู้ถูกกักตัว และได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลตาดกลอย อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ จัดชุดประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่เข้าดำเนินการสนับสนุนการประชาสัมพันธ์ภารกิจการช่วยเหลือฟื้นฟูและติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบอุทกภัย และตรวจเยี่ยมการฟื้นฟูหลังน้ำลด Big Cleaning ให้กับประชาชนในพื้นที่ประสบอุทกภัย ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ สี่ สนับสนุนให้กำลังพลของหน่วยมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมในพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของหน่วย ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยจัดกิจกรรมปลูกพืชผักสวนครัว กิจกรรมทำปุ๋ยหมักกิจกรรมการเลี้ยงปลา และจัดจำหน่ายให้กำลังพลในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และเป็นแนวทางในการพัฒนาและพึ่งพาตนเอง ความพอเพียงในการดำรงชีวิต และพัฒนาต่อยอดกิจกรรมสู่โคกหนองนาโมเดลต่อไปในอนาคต ทั้งนี้เพื่อเป็นการตอบสนองต่อนโยบายของผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้เป็นรูปธรรมมากที่สุด งานตามนโยบายเร่งด่วนของผู้บังคับบัญชา หนึ่ง โครงการครอบครัวเดียวกัน หนึ่ง ปี ไม่มีอ้วน ซึ่งหลังจากรับทราบนโยบายแล้ว สถานีวิทยุ เก้าสองหนึ่ง จึงเริ่มดำเนินการทันที โดยทำการตรวจวัดสัดส่วนของร่างกาย ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง วัดรอบเอว เพื่อหาค่า บี เอ็ม ไอ ให้กำลังพลของหน่วยทุกนาย และจัดให้กำลังพลมีการออกกำลังกายสัปดาห์ละสองครั้ง พร้อมทั้งรายงานผลการปฏิบัติให้หน่วยเหนือทราบเป็นหน่วยแรก สอง การจัดตั้งศูนย์ต่างๆ โดยผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้กำหนดนโยบายให้หน่วยขึ้นตรง จัดตั้งศูนย์ในการปฏิบัติงานจำนวน ห้า ศูนย์ ได้แก่ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัย ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ศูนย์ปฏิบัติการ ศูนย์ประชาสัมพันธ์ และศูนย์จิตอาสาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ซึ่งในส่วนของสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง พิจารณาแล้วสามารถจัดตั้งศูนย์ได้จำนวน สาม ศูนย์ คือศูนย์ปฏิบัติการ ศูนย์ประชาสัมพันธ์ และศูนย์จิตอาสาเพื่อตอบสนองต่อนโยบายของผู้บังคับบัญชา ปัจจุบันหน่วยได้ดำเนินการจัดทำคำสั่งในการจัดตั้งของแต่ละศูนย์เรียบร้อยแล้ว ข้อแนะนำจากการตรวจของคณะทำงานที่ สาม กองบัญชาการกองทัพไทย โดยพลโทหทัยเทพ กีรติอังกูล สรุปได้ดังนี้ หนึ่ง พิจารณาจัดสรรพื้นที่ในการส่งกระจายเสียงของหน่วย ให้ครอบคลุมและตรงกับขีดความสามารถในการส่งกระจายเสียง แต่เนื่องด้วยสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง นั้น มีที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ และพื้นที่ในการสนับสนุนเป็นพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานพัฒนาภาค ห้า และหน่วยขึ้นตรง ในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ซึ่งในการส่งกระจายเสียงของหน่วยในรูปแบบของคลื่นวิทยุนั้น ไม่สามารถส่งกระจายเสียงไปยังพื้นที่ดังกล่าวได้ และในส่วนนี้คณะทำงานที่ สาม จะนำเรียนผู้บัญชาการทหารสูงสุด เพื่อแก้ไขให้ส่งกับขีดความสามารถของหน่วยในโอกาสต่อไป สอง การเช็คเรตติ้งจำนวนผู้ฟังและติดตามการส่งกระจายเสียงของหน่วยในเชิงปริมาณ หน่วยได้ดำเนินการตามข้อแนะนำแล้ว รายละเอียดดังนี้ ระบบ เอ เอ็ม ความถี่ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ ซึ่งในปัจจุบันมีฐานข้อมูลผู้ติดตามการรับฟังในระบบ เอ เอ็ม กว่า หนึ่งร้อย คน โดยส่วนใหญ่เป็นผู้ฟังจากพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ คิดเป็นร้อยละแปดสิบ และจังหวัดใกล้เคียงอื่นๆ คิดเป็นร้อยละยี่สิบ ซึ่งข้อมูลดังกล่าวได้รับจากผู้ที่ฟังร่วมแสดงความคิดเห็น โทรเข้ามาพูดคุย ขอเพลง และเวรประกาศได้มีการจดบันทึกสถิติไว้ ข้อมูลจากห้วงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน หกสี่ จนถึงปัจจุบัน ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบเก้า เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งในปัจจุบันมีฐานข้อมูลผู้ติดตามการรับฟังในระบบ เอฟ เอ็ม กว่า หนึ่งร้อย คน โดยเป็นผู้ฟังจากพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งหมด โดยในพื้นที่อำเภอหล่มเก่าและอำเภอหล่มสักคิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบ อำเภอเมืองคิดเป็นร้อยละสิบห้า อำเภอเขาค้อคิดเป็นร้อยละสิบ อำเภอน้ำหนาวคิดเป็นร้อยละห้า ซึ่งข้อมูลดังกล่าวได้รับจากผู้ที่ฟัง ร่วมแสดงความคิดเห็น โทรเข้ามาพูดคุย ขอเพลง และนักจัดรายการของ เอฟ เอ็ม ได้มีการจดบันทึกสถิติไว้ ข้อมูลจากห้วงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน หกสี่ ถึงปัจจุบัน ระบบวิทยุออนไลน์บนเว็บไซต์ของหน่วย อาร์ บี เอส เก้าสองหนึ่ง ดอท อาร์ ที เอ อาร์ เอฟ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช ออกอากาศเช่นเดียวกับระบบ เอ เอ็ม เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ ซึ่งนับตั้งแต่การสร้างเว็บไซต์ของหน่วยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน มีผู้สนใจเยี่ยมชมเว็บไซต์กว่า สี่หมื่นสี่พันหกร้อยสิบสี่ ครั้ง Facebook ของหน่วย ควบคู่ไปกับการออกอากาศระบบ เอ เอ็ม เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ ในปัจจุบัน Facebook ของหน่วยมีฐานสมาชิกผู้ใช้งานกว่า สี่พันเก้าร้อย คน และ Facebook Fanpage ของหน่วยมีผู้ติดตามกว่า หนึ่งพันสามร้อย คน และในแต่ละรายการมีการผลิตรายการและถ่ายทอดสด จะมียอดผู้เข้ารับชมและรับฟังเฉลี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ คน และจำนวนการรับชมเฉลี่ย หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งต่อรายการ YouTube ของหน่วย ปัจจุบันมีฐานผู้ติดตามจำนวน สี่ร้อยห้าสิบสาม คน มีสื่อที่เผยแพร่ออกสู่สาธารณะแล้ว รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบ คลิป Twitter ของหน่วย ปัจจุบันมีฐานผู้ติดตามจำนวน ยี่สิบสี่ คน มีสื่อที่เผยแพร่ออกสู่สาธารณะแล้ว รวมทั้งสิ้นกว่า สามสิบสอง โพสต์ และมีจำนวนผู้เข้ารับชมเฉลี่ย สามสิบถึงเจ็ดสิบ ครั้งต่อคลิป Instagram Instagram ของหน่วย ปัจจุบันมีฐานผู้ติดตามจำนวน ห้าสิบสอง คน มีสื่อที่เผยแพร่ออกสู่สาธารณะแล้ว รวมทั้งสิ้นกว่า สามสิบ โพสต์ มีจำนวนผู้เข้ารับชมเฉลี่ย สิบถึงสามสิบ ครั้งต่อคลิป TikTok ของหน่วย ปัจจุบันมีฐานผู้ติดตามจำนวน สี่สิบเจ็ด คน มีสื่อที่เผยแพร่ออกสู่สาธารณะแล้ว รวมทั้งสิ้น สามสิบสาม คลิป มีจำนวนผู้กดถูกใจรวม ห้ ห้าร้อยสี่สิบแปด ครั้ง และมีจำนวนผู้เข้ารับชมเฉลี่ย สามร้อยถึงสี่ร้อยแปดสิบ ครั้งต่อหนึ่งคลิป ไลน์ของหน่วย ปัจจุบันหน่วยมีกลุ่มไลน์ทั้งสิ้นกว่า ยี่สิบ กลุ่มไลน์ที่เป็นกลุ่มของเครือข่ายภาคประชาชน เยาวชนและส่วนราชการในพื้นที่ โดยแต่ละกลุ่มไลน์มีสมาชิกผู้ติดตามเฉลี่ย ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ คน สาม การประชาสัมพันธ์ออกอากาศ โดยใช้สื่อทางเลือกในการประชาสัมพันธ์เชิงรุกแบบเรียลไทม์ โดยการให้มีการออกอากาศผ่านระบบ Facebook Live ในการออกปฏิบัติงานด้านการประชาสัมพันธ์ หรือในโครงการประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ของหน่วย เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับประโยชน์จากโครงการต่างๆ ที่นทพสนับสนุนได้รับรู้รับทราบ และได้เห็นถึงการปฏิบัติหน้าที่หรือภารกิจต่างๆ เพื่อความเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชน ซึ่งก่อนหน้านี้ หน่วยก็ได้มีการดำเนินการในลักษณะดังกล่าวอยู่แล้ว แต่ด้วยข้อจำกัดของแต่ละพื้นที่ที่ออกปฏิบัติงาน ในบางพื้นที่เครือข่ายอินเทอร์เน็ตไม่เสถียรหรือไม่มีสัญญาณก็จะไม่สามารถดำเนินการ Facebook Live ได้ และเพื่อเป็นการสนองต่อนโยบายหรือข้อแนะนำจากชุดตรวจหน่วยจะพิจารณาจัดทำ Facebook Live สนับสนุนสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยและรัฐบาลในภารกิจต่างๆให้มากยิ่งขึ้น และให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ปัญหาข้อขัดข้องของหน่วยไม่มีสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ขอจบการบรรยายสรุปเพื่อกรุณาทราบไว้เพียงเท่านี้ครับ